สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผมมอร์มิ่งแน่นอนหลังจากที่ผมสุ่มซุนซุยไป วันนี้ผมจะมาทำตามสัญญา ก็คือทำซุนซุยเป็นบังไคนั่นเอง เอาละได้เวลาแล้ว บังไคกระเทนเคียวคตสึบุปผาสวรรค์กระดูกคุ้มข้าง อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม Nnext ส่ง Nnext ไป 2 ล้าน sub ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมมอร์มิ่งนะวันนี้เราก็อยู่กับช่อง Nnext นั่นเองนะครับกับเกม bleach ภาค Soul Reaper นะครับหลังจากที่ทุกคนได้รับชม intro ไปก็คือผมอ่ะมีโอกาสได้สุ่มซุนซุยนะครับแล้วก็แน่นอนผมสัญญากับทุกคนไว้ว่าถ้าอุปกรณ์ผมพร้อมของผมครบนะครับผมจะมาทำบังไคให้ทุกคนได้รับชม เพราะว่าซุนซุยเนี่ยคนเขาไม่ค่อยสุ่มกันเนี่ยครับคนที่มีก็จะไม่ค่อยมีอาวุธเพราะอาวุธมันหายากนั่นเองอาวุธมันหายากส่วนตัวผมอะมือทองเนี่ยผมก็กดของที่มัน login ครบ7วันน่ะแล้วก็ได้ของซุนซุยมาเดี๋ยวผมเปิดให้ดูทุกคน ผมก็เปิดแบบมันจะมี login ใช่ป่ะครบ7วันน่ะมันก็จะได้ของที่เป็น item เฉพาะของแต่ละบุคคลน่ะผมได้ของซุนซุยมาวันนี้ผมจะมาทำบังไคทุกคนได้รับชมนั่นเองแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับเดี๋ยวขอดูสาวอาบน้ำแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวขอดูสาวอาบน้ำแป๊บนึงนะทุกคนนะอ่ะอุ้ยอิโนเอว้าวว้าวข้าลืมของไว้เมื่อกี้น่ะ ว้าวแล้วก็ได้ของมานะโอเคก่อนที่จะไปรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับส่ง Nnext ไป2ล้าน sub พร้อมกันนะครับแล้วก็ช่องเราเนี่ยมีโหลดสมาชิกเพียงเดือนละ20 บาทแล้วก็35แล้วก็50 บาทนะครับเผื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ Free Fire เราบอกวันพันแมนแล้วก็ bleach สามารถสมัครกันมาได้เลยนะครับมีชื่อเขียวแล้วก็มีสติ๊กเกอร์แล้วก็มีตาสมาชิกเท่ๆใช้เลยนะครับขอบคุณมากๆครับมาครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรับชมเนี่ยเราก็ต้องดูในส่วนของ skill แบบธรรมดาก่อนนะครับว่ามันแตกต่างจากเดิมไหมนะอ่ะเดี๋ยวผมเริ่มที่ซุนซุยเนี่ยตอนนี้ก็เป็นกรอบม่วงเนี่ยพลังอยู่ที่ 37,000เนี่ยพลังโจมตีอยู่ที่ 24,000 เลือดอยู่ที่ 220,000เนี่ยความเร็ว 247เนี่ยแล้วก็ป้องกัน 12,000นะครับคี0บล็อก 5% ต้านคี 10% แล้วก็เบรก0เนี่ยเดี๋ยวจะไปดูในส่วนของ skill ก่อนนะครับตอนที่ยังไม่ได้ทำเป็นบังไคนะก็เป็นบุโซโกมานเนี่ยก็ปล่อยลมพายุเนี่ยจากดาบนะสร้างความเสียหาย1เป้าหมายนะครับแล้วก็ขโมยป้องกัน 15% ของเป้าหมายเป็นเวลา2 turn ลดความเสียหายที่ได้รับ 3% เนี่ยทับซ้อนสูงสุดได้6ครั้งมีผลจนจบการต่อสู้เนี่ยก็คือโจมตีปุ๊บเนี่ยขโมยป้องกันนะครับแล้วก็ตัวเองจะลดความเสียหายนะครับจนจบ turn นะ มาแล้วก็ skill เนี่ยจะเป็นคางเงโอนิเนี่ยก็คือแฝงตัวไปในเงาคู่ต่อสู้นะครับโจมตีศัตรูด้านหลังนะครับแบบสุ่มนะแล้วก็พอโจมตีเสร็จเนี่ย ถ้าโจมตีไปโดนที่เป็นสายโจมตีหรือสาย support เนี่ยครับจะฟื้นฟูพลังชีวิต 30% ของความเสียหายที่ทำได้นะครับคือโกงจัดเนี่ยคือเข้าไปแฝงตัวนะครับฟาดไปที่แถวหลังแล้วก็เด้งเลือดนั่นเองเนี่ยถ้า ไปตีสายโจมตีหรือสาย support นั่นเองนะโกงจัดนะครับอันนี้จะเป็นเพิ่มพลังชีวิตนะครับแล้วก็สบายๆนะก็คือทุกครั้งที่ได้รับความเสียหายนี้ครับจะเพิ่มพลังป้องกันต่อเนื่อง2 turn นะครับสามารถทับซ้อนได้4ครั้งนะเมื่อเราโดน damage เนี่ยเราจะเพิ่มป้องกันขึ้นมาเนี่ยนะครับคือโกงจัดเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของรูปแบบตัวละครก็จะประมาณนี้นะครับเอาละทีนี้ก็ได้เวลานะครับที่เราจะไปทำบังไคกันแล้วนะมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บโหอุตส่าห์แบบหาของมาเพื่อทำให้ทุกคนได้รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเพราะว่ามันหายากจัดนะทุกคนอะทีนี้ก็ได้เวลาที่เราจะปลดปล่อยไป เท่จัดเลย ถอดเสื้อด้วยเป็นไงถอดเสื้อปุ๊บแล้วก็เท่จัดเนี่ยตอนนี้ดาบของเราก็เปลี่ยนแล้วนะกลายเป็นดาบโจรสลัดเนี่ยก็คือดาบฟันวิญญาณของซุนซุยเนี่ยจะเป็นผู้หญิง2คนเนี่ยเป็นผู้หญิงแบบอารมณ์เหมือนโจรสลัดเลยเนี่ยอ่ะนี่ก็คือร่างที่ปลดปล่อยบังไคแล้วนั่นเองเนี่ยคือจะเป็นชุดขาวนะคือเท่จัด อ่ะในส่วนของ skill เนี่ยว่ามันแตกต่างจากเดิมไหมนะก็ตอนนี้อาวุธเราก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับเป็นดาบโจรสลัดหรือว่าเหมือนดาบจีนนะครับเหมือนดาบอารมณ์เหมือนดาบจีนนะก็จะเป็นบุโซโกมะเนี่ยก็คือ1เป้าหมายเหมือนเดิมนี่ครับแล้วก็ขโมยป้องกัน 20% เป็นเวลา2 turn เนี่ยแล้วก็ลด damage จาก 3% นะครับกลายเป็น 5% เนี่ยสามารถทับซ้อน6ครั้งเหมือนเดิมเนี่ยครับอ่ะทางนี้โอนี้นี่ครับก็จะเหมือนเดิมนะครับแถวหลัง1ตัวแบบสุ่มเนี่ยครับแล้วก็สร้างความเสียหาย 30% แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตนี่ครับเหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยเหมือนแบบเดิมเลยนะเพียงแต่เพิ่ม damage มานี่ครับแล้วก็สบายๆนี่ครับก็คือจะเพิ่มป้องกันนะครับจาก 3% นะครับกลายเป็น 4% นี่ครับแล้วก็จะเพิ่มมาก็กลายเป็นเพิ่มพลังโจมตี 50% และความเร็วนะครับเมื่อเลือดต่ำกว่า 30% เนี่ยคือโกงจัดนะ ถ้าเลือดเราเหลือต่ำกว่า 30% จะเพิ่มพลังโจมตีและความเร็วให้เรา 50% เลยนะคือโกงจัดนะเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวนะทุกคนนะตอนนี้ผมขออนุญาตกดไปที่ตัวละครก่อนนะว่ารูปแบบมันเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนแล้วมันจะเท่ขึ้นหรือเปล่านะนี่เป็นไงก็กลายเป็นถือดาบเนี่ยถือดาบสองข้างนะเท่จัดแนวในส่วนของแบบเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเป็นแบบ3มิตินะครับ3มิติจะไม่เป็นชุดลายดอกกันนะครับแต่ถ้าเป็น2มิติจะเป็นชุดลายดอกอยู่นะก็คือเท่ขึ้นมากเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไป test ให้คนได้รับชมนะมา ปึ๊บไม่รู้ว่าไอเซนไกมอนมันรีผมยังนะเดี๋ยวผมพาไป test ที่เซนไกมอนเนี่ยครับถ้ากดไปเลยเนี่ยที่ชั้น34เนี่ยครับปึ๊บเข้าไป มาผมอยากเห็นแล้วมันเท่ขนาดไหนเนี่ยครับปึ๊บเอ้ยเดี๋ยวผมขอฟื้นฟูตัวละครก่อนลืมนะครับนี่ฟื้นฟูได้มาดีมาดิกดเข้าไปโบ๊ะ ยังไม่เจอมอนเนี่ยโบ๊ะเจอมอนไหมไม่เจอเนี่ยโบ๊ะเจอมอนไหม เจอมอนเนี่ยก็จัดเลยเนี่ยซุนซุยพระเอกของเราเท่จัดเนี่ยแค่ท่าถือดาบก็เท่แล้วอ่ะมาดิปึ๊บตอนนี้ก็รอโหลดเนี่ยปีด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 มา ก็ทุกคนอาจจะสังเกตแบบว่าเปลี่ยนไปนะเพราะว่าผม ทำการจัดโต๊ะคอมใหม่นะครับไม่ใช่อะไรอ่ะมาเนี่ยก็เข้าสู่การต่อสู้นะอุ้ยฟาดเป็นพายุเท่จัดเนี่ยฟาดเป็นพายุนะอ่ะตอนนี้ก็โดนรับ damage คือตัวเราจะรับ damage ดีจัดเลยนะครับเพราะว่าเรามาแล้วครับ ulti เนี่ยก็แฝงตัวไปในเงาเนี่ยโอ้โหท่าเท่จัดเนี่ยเข้าไปโบ๊ะโอ้โหแรงจัดนะคือล่วงนะครับล่วงนะปึ๊บเข้าไปเนี่ยแล้วก็มา ulti เนี่ยเป็นเงาเนี่ยครับแล้วก็บิงเข้าไปเนี่ยไปที่แนวหลังเนี่ยล่วงเลยนะบอสคือตายนี่ครับเมื่อกี้ปึ๊บแล้วก็มาต่อนะปึ๊บเข้าไปต่อครับมาอีกหนึ่งดอกโบ๊ะโอ้โหคือมันฟาด2 step นะเมื่อกี้ผมเห็นเลขมันขึ้น2อันทับซ้อนกันนี่ครับคือแรงจัดนะมาปึ๊บแล้วก็ตีธรรมดาไปเรียบร้อยครับซุนซุยของเราโหดจัดเลยไงโคตรเท่ คือแบบเอาจริงมันหายากนะอาวุธเฉพาะมันเนี่ยผมมาทำให้ทุกคนได้รับชมนะเนี่ยคือผมมือทองไงผมก็มา test ให้ทุกคนได้รับชมนะประมาณนี้นะคือใครมีซุนซุยนี่ครับแล้วก็มีอาวุธเนี่ยสามารถมาทำได้เลยนะทุกคนนะคือมันโกงจัดเนี่ยเดี๋ยวผมขอผ่าน stage นี้ไปก่อนนะปึ๊บอ่ะจะจบ stage 34ให้ได้อันนี้ครับก็จะได้เพชรได้นู่นได้นี่นี่ครับผมก็จะได้ไปดันตัวอื่นต่อนะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเอามายูริมาไล่ฟาดเลยนะทุกคนปึ๊บเข้ามา ปึ๊บตีธรรมดาไปโบะโหติดชี้2ดอกนะครับแรงจัดนะแล้วก็โดนฟาดโบ๊ะบ้าเจอบอสตบนะโบ๊ะเข้ามานะตบบ้องหูนะ <laughs> เจอตบบ้องหูเนี่ยแล้วก็ฟาดไปเนี่ยมาฟึบนี่ครับบังไคของเราเรียบร้อยครับหายหมดตี้นั่นเองเนี่ยมาฟืบมาโดนว่าจะผ่าน stage 34ได้ใหม่นะฟืบแล้วกดมานี่ครับโบ๊ะเข้าไป โบ๊ะเว้ยโบ๊ะดีพี่อะลีลาฟืบมาแล้วก็ผีเสื้อเนี่ยแล้วก็โบ๊ะเข้าไปโอเคเราผ่าน stage 34ได้แล้วเนี่ยตอนนี้ก็มาที่ชั้น35นี่ครับแต่เราไม่มีตัวละครไปสู้เองนี่ครับเป็นไงประมาณนี้เลยนะทุกคนนะก็ถ้าใครมือทองเนี่ยไอกิจกรรม login 7 วันเนี่ยเห็นไหมมันจะได้จิตอาวุธหายากนะครับที่ผมบอกอ่ะแล้วผมเปิดได้ของซุนซุยมาเนี่ยคือตึงจัดเลยเนี่ยครับก็ผมก็เลยได้มาทำให้ทุกคนได้รับชมนะตอนนี้ก็มีอันที่ยังไม่ได้ทำให้ทุกคนก็จะมีโซจิโร่เนี่ยมีอูริวแชทนี่มันเป็นบังไคอยู่แล้วนะมีซาเอมอนนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นของอิชินเนี่ยผมทำไปแล้วนะแล้วก็งินเนี่ยแล้วก็ของซุยฟงก็คือทำไปหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ผมตุ้มแรกไว้อยู่เนี่ยหรือว่าใครอยากให้ผมทำบังไคตัวไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยเนี่ยตอนนี้ผมก็ได้ทำการรีวิวซุนซุยของผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าโกงนะถือว่าโกงนะถ้าสมมุติว่ามีตั๋วพอผมก็อาจจะมาดันดาวนะครับดันดาวทำให้มันโหดขึ้นนะดันดาวนะไม่ใช่ดันดันคือเนยไม่ใช่อันนั้นนะอันนั้นดราก้อนบอล GT นะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะคือเก่งขึ้นมาเนี่ยแล้วก็โกงขึ้นด้วยก็คือสรุปนี่ครับก็คือ skill 1นี่ครับก็จะ ขโมยป้องกันเนี่ยจาก 15% เป็น 20% เนี่ยแล้วก็ skill 2เนี่ยก็เข้าไปโจมตีศัตรูแนวหลังเนี่ยแล้วก็ขโมยเนี่ยครับขโมยพลังป้องกันมาเนี่ยครับแล้วก็เด้งเลือดเนี่ยก็คือโกงนะครับแล้วก็เพิ่ม damage ส่วน skill ที่3เนี่ยสบายๆก็คือจะ เพิ่มป้องกันให้ตัวละครนี่ครับแล้วก็เมื่อ HP ของเราต่ำกว่า 30% เนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตี 50% แล้วก็เพิ่มความเร็ว 50% นั่นเองเนี่ยครับถือว่าโกงใช้ได้เลยเนี่ยครับถือว่าโกงใช้ได้นะถ้าใครเป็นลูกรักหรือเป็นตัวอวยเนี่ยครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเนี่ยครับที่น่าปั้นเนี่ยครับแต่ว่า ข้อที่มันยากที่สุดสำหรับผมก็คือการหาอาวุธเฉพาะของมันนั่นเองเนี่ยเพราะว่าตามร้านค้ามันก็ไม่ค่อยจะมีมาบ่อยสักเท่าไหร่เนี่ยในส่วนของอาวุธซุนซุยเนี่ยก็คือต้องอาศัยความมือทอง login 7 วันนั่นเองนะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ต้องขอบคุณนะทุกการกดไลค์เนี่ยขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมส่ง Nnext ของเรานะครับไป2ล้าน sub พร้อมกันนะครับตอนนี้ก็ขาดอีกนิดนึงนะครับก็จะ2ล้าน sub แล้วเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเนี่ยที่อยู่กันจนจบคลิปนี้ก็ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับก็ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ bye bye ครับผม